ารขององค์หลวงพ่อสุดไว้นานเป็นเวลา สิบเก้า ปี จนเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางวัดกาหลง จึงได้จัดให้มีงานพระราชทานเพลิงศพขององค์หลวงพ่อสุดขึ้น ซึ่งความมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นนับตั้งแต่เริ่มการเผาจริงในเวลาหนึ่งทุ่ม โดยดอกไม้จันทร์ที่พระประธานในพิธีและแขกที่มาร่วมงานพระราชทานเพลิง องค์หลวงพ่อไม่สามารถจุดไฟติดได้จนท่านพระครูสุนทรพัฒนาพรศิษย์เอกของท่านได้นึกถึงนิมิตของท่าน เมื่อเจ็ดวันก่อนว่า หลวงพ่อสุดท่านมาบอกว่าจะไม่มีใครสามารถจะเผาสรีระสังขารของท่านได้ ซึ่งในฝันท่านพระครูสุนทรพัฒนาพรได้ถามองค์หลวงพ่อสุดไปว่าแล้วอย่างนั้นจะให้ทำกันอย่างไร หลวงพ่อสุดท่านก็ตอบกลับมาว่าให้ท่านเผาตัวท่านเองท่านพระครูสุนทรพั